สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ไหมก็มาที่สวนเกษตรผสมผสาน 1 ไร่นะคะ ช่วงนี้ก็มาตัดหญ้านะคะ ตอนนี้แม่ไหมก็ได้ตัดเสร็จประมาณครึ่งไร่แล้วนะคะ บริเวณร่องน้ำตรงนี้แม่ไหมตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูมะละกอต้นนี้นะคะโหดกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้สวนเกษตรผสมผสานของแม่ไหมก็เริ่มสะอาดตาขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนแรกหญ้ารกมากๆเลย เหลืออีกนิดหน่อยค่ะในช่วงนี้นะคะ แม่ไหมก็จะค่อยๆทำไปค่ะ เดี๋ยวก็แล้วเสร็จนะคะ วันนี้ก็จะเข้ามาบำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอมที่อยู่ในสวนด้วย ช่วงนี้ฝนไม่ตกค่ะ ช่วงนี้ฝนหยุดตกนะคะแม่ไหมก็เลยต้องรีบตัดหญ้าด้วย บริเวณร่องน้ำก็ปลูกต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวต้นนี้โคนใหญ่มากๆเลยค่ะ แม่ไหมบำรุงนะคะ ด้วยสูตรที่มีอยู่รอบๆตัวเนี่ยค่อนข้างบ่อย ต้นนี้นะคะโอ้โคนใหญ่มากๆเลย ที่สำคัญคือแม่ไหมใช้มีดกรีดตรงใยเขาด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งบำรุงด้วยปุ๋ยสูตรง่าย ๆนะคะทำให้มะพร้าวโตเร็วจริง ๆ เลยค่ะ เนื่องจากดินเขาได้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ ยิ่งบำรุงก็ยิ่งโตค่ะ ตรงนี้ก็ปลูกมะพร้าวนะคะ ปลูกฝรั่งกิมจู ปลูกมะละกอบริเวณนี้ ตอนนี้ก็สะอาดขึ้นแล้วนะคะสวนแม่ไหม มะพร้าวต้นนี้ค่ะที่มีปัญหานะคะ ต้นสูงประมาณเมตรกว่าแล้ว แต่ว่าแม่ไหมสังเกตเห็นว่าใบเขาไม่ได้มีความสดชื่นเลยนะคะ ใบรู้สึกจะ รีบๆเหี่ยวๆนะคะ ต้นนี้แม่ไหมไม่ค่อยได้บำรุงนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ไกลเกินไป เมื่อก่อนแม่ไหมจะทำกระท่อมอยู่ใกล้ๆต้นมะพร้าวที่โคนใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้แม่ไหมรื้อกระท่อมแล้วแม่ไหมก็มาสร้างใกล้ๆต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ นี่ก็เหลือบริเวณป่าอ้อยนะคะ แล้วก็อีกนิดหน่อยที่ยังไม่ได้ตัดหญ้า เดี๋ยวเราไปทำสูตรง่ายๆบำรุงต้นมะพร้าวกันนะคะ ต้นมะพร้าวก็จะได้โตเร็วแล้วก็แข็งแรงใบเขียวด้วยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้แม่ไหมก็จะเตรียมน้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ แล้วก็จะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ใช้ดีมีประโยชน์ค่ะทำเก็บไว้เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้นานด้วย มีวิตามินต่างๆ มากมายบำรุงต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แม่ไหมก็จะใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่ได้ทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไว้ น้ำซาวข้าวที่เหลือจากการหุงข้าวนะคะนำมาใช้ได้ค่ะ และตัวต่อไปที่จะใช้นะคะก็คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลาเก่าๆหมดอายุแล้วอย่าทิ้งนะคะ ขวดนี้ก็หมดอายุแล้วค่ะ มีประโยชน์นะคะ ได้จากการหมักปลา มีน้ำตาลทราย มีเกลือด้วยนะคะ แม่ไหมจะใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ปกติถ้าหมดอายุแล้วปกติจะทิ้งนะคะ ตอนนี้แม่ไหมเอาเก็บมาบำรุงพืชค่ะ มีประโยชน์นะคะ ต้นมะพร้าวก็ชอบความเค็มด้วย ตัวต่อไปแม่ไหมก็จะใส่ผงชูรสนะคะ เร่งการเจริญเติบโตทำให้ต้นไม้ใบเขียวนะคะ รากแข็งแรงใส่ไป 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็กวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็นำมาราดรดที่ต้นมะพร้าวนะคะ แม่ไหมจะใช้สูตรนี้สัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ เป็นการบำรุงนะคะ จะทำให้ดินนะคะ มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้น มีสารอาหารเพิ่มขึ้น เนื่องจากดินตรงนี้นะคะ เป็นดินที่ขุดร่องขึ้นมาไว้นะคะ สารอาหารไม่ค่อยมี ถ้าดินตรงนี้สมบูรณ์แล้วนะคะ มะพร้าวก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ สูตรนี้สามารถใช้กับพืชผักสวนครัวนะคะ ผลไม้ต่างๆ ที่เราปลูกในสวนนี้นะคะ ต้นแมงลักนี้แม่ไหมทำสาวไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็รดสูตรนี้ให้เขาได้เขียวงามขึ้นมาเลยค่ะ ต้นเดียวนะคะเนี่ยต้นใหญ่มากๆ นี่ก็เป็นต้นฝรั่งนะคะ ที่เราเริ่มปลูกบริเวณนี้ ลองทำดูนะคะ สูตรง่ายๆ ในการบำรุงต้นมะพร้าวหรือว่าต้นพืชผักผลไม้ของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ